เรามีข้าวแต๋นน้ำแตงโมมาขายค่ะ
CF เข้ามากันเยอะๆนะคะ
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองปริงยินดีต้อนรับค่ะ
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองปลิงยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอภัยรัตน์เรืองรักนะคะ อยู่กลุ่มวิสาหกิจแปรรูปอาหารบ้านหนองปริงหรือว่ากลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านหนองปริงค่ะ วิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารบ้านหนองปริงนะคะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 17 หมู่ที่ 5 ตำบลนาท่อมอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ กลุ่มของพี่ทำมาประมาณ 20 ปีกว่าๆแล้วค่ะ เริ่มมาแต่สมัยรุ่นแม่ค่ะ แม่ตั้งแต่พี่อายุประมาณ 7-8 ขวบอะค่ะ ในกลุ่มของเราเนี่ย หลักเลยนะคะ คือทำข้าวแต๋นน้ำแตงโมค่ะ จะมีข้าวแต๋นน้ำแตงโมแบบว่าข้าวเหนียวธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นข้าวสังหยดข้าวเหนียวดำค่ะ แล้วก็จะมีข้าวไรเบอรี่ที่มาทำเป็นข้าวแต๋นด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เราจะผลิตตามออเดอร์ของลูกค้าค่ะ ตัวสำหรับ ของข้าวสังหยดกับข้าวไรเบอรี่อะค่ะ รับรองได้ว่าอร่อยค่ะ อร่อยเด็ดค่ะ ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ที่นี่คือกรอบมากแล้วก็อร่อยมากค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะมีแบบสำเร็จนะคะ คือทอดพร้อมขายนะคะ แล้วก็มีแบบแผ่นดิบที่ยังไม่ได้ทอด ซึ่งตัวนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถออเดอร์เข้ามาแล้วก็ไปทำตลาดเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดตลาดขายส่งหรือว่าของฝากก็ได้ค่ะ ติดแบรนด์ตัวเองได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับพี่ที่เข้ามารับช่วงต่อจากแม่นะคะ คือ1คือคนรุ่นเก่าอะค่ะ ตอนนี้อายุก็เริ่มเยอะเหมือนแม่ค่ะอายุเริ่มเยอะแล้วทำมานานแล้ว เราควรเป็นรุ่นใหม่เราต้องเข้ามาเติมแต่งเสริมให้กับเขาเพื่อให้ยอดขายของเราสูงขึ้นนะคะ แล้วให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนที่ทำอยู่ที่กลุ่มนะคะ คืออายุของคนที่ทำมาเนี่ยคือเริ่มเยอะขึ้นแล้ว เราต้องมาหารับสมัครเด็กใหม่ ซึ่งอายุประมาณ 20-30 กว่าๆค่ะ พี่ต้องเข้ามาบริหารจัดการของกลุ่มตรงนี้โดยที่แบบว่าจะได้แบบพัฒนาให้เขาก้าวไปข้างหน้าอีกไกลอะค่ะ เราอยู่กันแบบพี่น้องนะคะอยู่แม่น้องคือคนที่มาทำส่วนมากจะเป็นคนแถวบ้านนะคะเราอยู่พี่น้องเราไม่ได้แบบว่าจะเป็นบริหารแบบลูกน้องหรือว่าเจ้านายนะคะ เราอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องมีอะไรก็แบ่งปันกันค่ะ ก็ต้องมีตั้งแต่คนรุ่นเก่าค่ะ รุ่นแม่ก็ยังอยู่กันครบ มารุ่นลูกมีพนักงานมีคนรุ่นใหม่เข้ามา ก็เราก็อยู่กันอย่างกลมเกลียวอะค่ะสำหรับกลุ่มนี้ตั้งมา 20 กว่าปีนะคะ เราสามารถสร้างงานจากการว่างงานจากการกรีดยางของคนในหมู่บ้านนะคะ ค่ะฝากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปอาหารบ้านหนองปริงไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่วยมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ